สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
และคลิปในวันนี้นะครับ จะบอกว่ามันเป็นคลิปตามชื่อคลิปเลยครับ ก็คือเหมือนแบบว่าผมจะเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันมีมากกว่านั้นนะครับ ในคลิปซ่อนแอบขั้นเทพที่เมกา harborland นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูคลิปไปพร้อมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวมันมีตรงไหนที่ผมอยากจะเสริม หรือว่ามันจะมีเรื่องราวมากกว่านั้นที่ไม่ได้ปรากฏในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะกด pause หยุดไว้ แล้วผมก็อาจจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันมีแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
วันนี้ผมกับเพื่อนจะเล่น
โอเคมา
ซ่อนแอบเราอยู่ที่สนามเด็กเล่นในร่มใหญ่ที่สุดในโลก
ดูเปิดตัวไปพร้อมๆกันนะครับก็จะเป็น intro ก่อนว่าเนทจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า
Mega Harborland มีเพียงแค่คนเดียวที่หาและอีก 8 คนที่แอบ
วันนี้เรามาทำอะไร และการในแข่งในวันนี้ก็คือมีคนเดียวที่หา
มาดูกันว่าใครจะชนะเกมวันนี้นะครับ
นั่นก็คือเนทนั่นเองนะครับ แล้วก็คนเดียวที่แอบนะ เอ้ยไม่ใช่8คนที่แอบนะ วันนี้พิเศษคือมี 8คนที่แอบ
สวัสดีครับผมมาเนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Mega Harborland Central Westgate หรือพูดง่ายนี่คือสนามเด็กเล่น
ใช่
indoor ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ใช่ครับจะบอกว่าความเป็นจริงอ่ะ ที่เมกา harborland ที่เนี่ยโคตรใหญ่ ผมใช้คำนี้เลยว่าใหญ่มากๆ คือเอาง่ายๆ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มแข่งอ่ะ คือไปเดินดูสถานที่อ่ะ คือแบบ มันใหญ่มากอ่ะผมใช้คำนี้เลย
ตรงนี้เรามีเพื่อนมาเล่นทั้งหมด
ใช่
8 คน
แล้ววันนี้ก็พิเศษนะครับ
ผมจะให้เวลา 10 นาทีกับทุก
นี่ดูก็จะเห็นตรงนี้ก็คือจะมีน้องแก๊ป ได้เชิญไปเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่แห้งของเรา นั่นเอง
คนไปแอบที่ไหนก็ได้ซ่อนที่ไหนก็ได้ภายใน
ใช่
Mega Harborland นะครับ
ใช่ กติกานี้ก็บอกนะครับ แอบที่ไหนยังไงก็ได้นะครับ
แล้วครั้งที่แล้วที่เราเล่นซ่อนแอบผมมี 3 ชั่วโมงมีแต่คนบ่นอ้าวคุณมี 3 ชั่วโมงอ๋อมัน
<laughs> อันเนี้ยต้องแบบหยุดไว้นิดนึงนะ คือในคอมเมนต์ของคลิปที่ซ่อนที่เนท แอบที่เกาะล้างอะครับ เนทก็จะบอกมันจะมีคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะล้าง ที่ แอคสตูดิโอ ที่สตูดิโอที่ใหญ่ 33 ไร่นะ จริงๆบอกว่าตรงนั้นน่ะในคอมเมนต์ของคลิปนั้นในช่อง My Mate Nate อ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะที่เขาบอกว่า เอ้ย แบบโอ้มีเวลาแค่แบบ3มีเวลาตั้ง3ชั่วโมงในการหาอะไรเงี้ย วันนี้เนทก็เลยแบบว่าอ่ะตัดปัญหาตรงนั้นอยากโชว์ความเทพของตัวเองว่าใน1ชั่วโมงอ่ะเขาก็หาได้ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะที่ จะบอกว่าที่โรงละครอ่ะมันใหญ่ก็จริงแต่ที่แอบมันน้อยแต่ที่สนามที่ฮาร์เบอร์เนี่ยเมกา harborland นะครับ มันเล็กกว่าโรงละครแต่ที่แอบมันเยอะ เราไปดูต่อดีกว่า
หาง่าย เพราะฉะนั้น
ใช
วันนี้เราจะตัดเวลา
่
ผมมีเพียงแค่1 ชั่วโมงที่จะหาทุกคนให้เจอ
ก็เลยเหลือแค่1 ชั่วโมงนะครับ
ไม่มีทางใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทาง
ใช่
รอดู
<laughs> เห็นไหม
นี่ใหญ่ที่สุดในโลก
เห็นไหม พี่บอยเขายังบอกเลยว่าใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางคำว่าไม่มีทางพี่บอยเนี่ยน่าจะเป็นว่าต้องมีใครสักคนที่รอดนะครับอ่ะ
แต่จะบอกทุกคนในทีมมีวอลนะครับ ผมมีสิทธิ์
ใช่
3 ครั้งภายในชั่วโมงที่จะปิดโซนนะครับหรือพูดง่ายสุดสำหรับคนที่เล่นเกม
เออ
วงบีบ
ใช่
ผมสามารถปิดโซนเช่น
วงมันจะบีบ
ปิดโซนทรัมโพลีน ถ้าใครอยู่ในโซนทรัมโพลีน คุณต้องออกทันที ถ้า
ใช่กติกาก็ประมาณนะครับเข้าใจกันแล้วก็คือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะบอกว่าคือก่อนแข่งอ่ะในคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบว่า ด้วยทำให้คลิปมันกระชับไม่ยาวเกินไปนะครับจริงๆแล้วเรากำหนดในพื้นที่ของเมกา harborland ทั้งหมดเนี่ยว่าเราจะแบ่งเป็นโซนๆกัน เราจะแบ่งเป็นโซนๆว่าโซนไหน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 แล้วก็ถ้าเกิดเนทหาไม่เจอ เขาก็จะมีตัวช่วยในการแบบว่าประกาศออกวอว่าเดี๋ยวจะปิดโซนนี้นะโซนนี้นะโซนนี้นะใครที่อยู่ในโซนนั้นก็ต้องออกไปหาที่แอบใหม่อ๋อแล้วก็กติกาอีกอย่างหนึ่งเลยคือใคร แอบอยู่ตรงไหนห้ามขยับห้ามเปลี่ยนที่นั่นแหละคือกติกาอีกหนึ่งกติกานะครับไปดูกันต่อ
ใครรอด1ชั่วโมงนะถือว่าสุดยอดเพราะเราก็เล่นซ่อนแอบ2รอบผมก็ชนะทุกรอบนะเว้ย
เอ เล่นซ่อนแอบทุกรอบชนะทุกรอบมั่นใจไม่เนทมั่นใจ
ก็เรามาดูว่าจะมีใครเก่งหรือเปล่าวันนี้ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง
ใช่
My Mate Nate เวลาจะเริ่ม
กดติดตามกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะ
3 2 1
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
เริ่ม
<laughs> คือตรงเนี้ย ตรงไอซีนเมื่อกี้ย้อนกลับให้ดูจะสังเกตว่าผมกำลังจะพูด
3 2
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยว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 คือแบบ ตกลงก่อนไหมว่าจะแอบตรงไหนอะไรยังไงคำว่าแอบตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยคือแบบแต่ละคนอ่ะยังไม่ทันได้มีเวลาที่จะแบบว่า คุยกันเลยว่าใครจะไปอยู่ตรงไหน อยู่ดีๆเนี้ยประกาศ3 2 1แล้วก็เริ่ม
ไปเดี๋ยว
เนี่ย
เริ่ม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการตัดต่อที่แบบเอา4กล้องมารวมกันนะครับในหนึ่งใช่ นี่เราสังเกตดิเห็นไหมต่อจากอันเมื่อกี้คือผมอ่ะที่จะเบรกเนทก่อนว่าให้คุยกันก่อนว่าใครจะอยู่ตรงไหนไอ้คำว่าคุยไม่ได้คุยกับเนทนะคือคุยกันเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมกับนาย เดินมาทางเดียวกันนะจริงๆส่วนน้องแก๊ปออกไปด้วยก็จริงแต่น้องแก๊ปแบบวิ่งไปแล้วไม่รู้ไปแอบไหน
วิ่ง
ใช่
ตามมาทำไม
<laughs>
อย่ามาเอ้ยโอ้ เนี่ยโคตรใหญ่เลยนะใช่
ใช่
ผมว่าผมจะไปข้างหลัง
ใช่ก็ในส่วนของตรงเนี้ยเอาอย่างนี้ผมบอกว่าผมไม่รู้แล้วกันว่าใคร มีความรู้สึกแบบไหนยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดเผยในส่วนของผมแล้วกัน
แดงๆตรงนั้นเห็นปะ
ใช่
โอ้อันนี้คือแบบเป็นโซนแบบเด็กเล็กๆนะเนี่ย
ใช่ พี่ชาร์ปขึ้นไปอยู่ที่ชั้น2นะครับชั้น2เขาจะเป็น โซนเด็กอ่า
little view
<laughs> นี่นะเขาให้ไปแอบแล้วยังอุตส่าห์จะมาแอบเล่นสไลเดอร์นะบิ๊กบอยนะ
ผมจะนับ 10 นาทีในห้องน้ำเพราะว่า
ใช่
เราคุยกันเป็นทีมว่าห้องน้ำคือที่ห้ามเข้า
ใช่
ห้ามเข้าเลย
ใช่นี่แหละครับก็ที่บอกว่าตกลงกันไว้ว่าห้องน้ำหรือห้องพนักงานอะไรต่างๆที่มันจะต้องเปิดประตูเข้าไปห้ามเข้า ห้ามเข้าเด็ดขาดอ่ะจำคำผมไว้นะ ห้องน้ำหรือห้องที่พนักงานต้องเปิดประตูเข้าหรือห้องที่มันจะต้องเปิดประตูเข้าห้ามเข้าเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลในช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันต่อจำคำนี้ผมไว้ก่อนนะ
เปลี่ยนมุมครับขึ้นที่
ใช่แต่ละคนก็ขึ้นที่สูง
เพียงแค่1ชั่วโมงที่จะหาผมต้องเดินเร็วที่ผมคิดคือ
อันนี้เนทก็อธิบาย ในแผนการว่าจะทำยังไง
มันมีโซน กรอบแล้วดูฝั่งนี้เราติดตามนะ
ไป <laughs>
อันนี้
ดูที่แอบผมครับ
เราไปเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยในส่วนของพี่แห้งนะผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นมุมที่หายากเหมือนกันถ้าเขาเอา
อย่าง
ไอตัวต่อต่างๆมาแกล้งทำเป็นบ้านหรือทำเป็นอะไรให้มันเนียนๆนะ ตรงพี่แห้งแอบเนี่ยจะแอบดีมาก
น้อยๆวันนี้ก็ต้องบ้าน
จะดังนิดนึงนะแต่
ตรงเนี้ยผมจะบอกว่าบ้านบอลเว้ยมันจะมีซอกระหว่างบ้านบอลอ่ะที่แบบเป็นเครื่องเขาแบบเขาวางไว้เครื่องเป่าลมแล้วเสียงมันโคตรดัง บอกเลยว่าเสียงดังมากๆและที่ผมแอบอ่ะที่เห็นอย่างตามในคลิปอ่ะคือผมเอาไอ้ที่นั่ง ไปยกต่อกัน2ชั้นแล้วไอ้ทางเข้าไปมันค่อนข้างที่จะลึกถ้าไม่เดินเข้าไปไม่มีทางเห็นแน่นอนแล้วผมแบบพยายามทำให้พื้นที่มันเล็กมากที่สุด ซึ่งมันรู้ทีหลังว่ารู้งี้กู ยืดออกไปหน่อยไม่ให้ขามันเมื่อยดีกว่าใช่ก็เลยปรากฏภาพดังในคลิปว่าเสียงมันจะดังนิดนึงแต่ผมไม่แน่ใจว่ากล้องที่ใช้อ่ะ ผมก็เลยต้อง อยากให้มันได้เสียงด้วยก็เลยต้องเอามาแบบเหมือนแบบจ่อแบบประมาณแบบให้ใกล้ปากที่สุดภาพมันก็เลยจะแบบเต็มเฟรมขนาดนั้นนะครับ
ว่า ถ้ามองจากไกลๆตรงนู้นอะ
ใช่ น่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสังเกตที่ไอตู้นี่ครับนี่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  นี่ตรงนี้ที่ผมวงนะอันนี้มันคือเครื่องทำลมของบ้านเป่าลมนะนั่นแหละ มันดังมากบอกเลย
ผมเอาอันนี้มาบัง ไม่มีทางเห็นผมแน่นอนยกเว้นแต่เดินเข้ามา
ก็ลุ้นอะจริงๆอะความจริงๆอะลุ้นมากว่าตรงนี้จะรอดไหม
ถูกลุ้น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 
พร้อมไหมพร้อมผมเริ่มแล้วนะครับผมเริ่มแล้ว โอ้โหตรงนี้ดูจุดบริการล้าง
ใช่ ของที่นี่นะครับก็บอกอย่างหนึ่งเลยคือความสะอาดของเมกา harborland เนี่ยผมใช้คำว่า ของ harborland ทุกสาขาเลยดีกว่าทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับมีแบบจุดบริการทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย
มือเพราะว่าเล่นแล้วก็ต่อ
ใช่เราไปดูกัน
บางครั้งก็ถือว่าดี
ไปเรื่อย นี่ความแสบของเนทนะคือจริงๆอะเดาใจกันค่อนข้างที่จะออกนะ เปิดมาอันแรกเลยเว้ยเนทวิ่งไปบ้านบอล
ไปไกลสุด
วิ่งไปที่บ้านบอลเลย
บ้านเรา ผม
นี่ <laughs> แล้วก็นายอ่ะผมนี่แบบมันจะเป็นช่องแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมแบบอ่ะสมมตินี่เป็นพื้นที่บ้านบอลผมแอบอยู่ตรงนี้นายก็จะอยู่แบบใกล้ๆกันมันจะมีซอกของที่เครื่องเป่าลมอ่ะไอ้นายจะไปอยู่อีกซอกหนึ่งผมก็จะอยู่อีกซอกหนึ่งซึ่งแบบอยู่กันคนละซอกนะโคตรฮาคือเบื้องหลังก่อนด้านนั้นอ่ะก่อนที่เนสจะเริ่มหาคือคุยนายแอบไงวะ จะวิ่งไปโซนอื่นไม่ทันแล้วมันแบบไม่ทันแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ย เอาเนี่ยแหละเอาคนละซอกถ้าโดนจับก็ถือว่าซวยไปนั่นแหละ แต่ว่าของนายอ่ะที่อย่างเห็นมุมกล้องของผมใช่ไหมผมจะใกล้ของนายมันจะไม่ใกล้ถ้าผมเสียงมันก็เลยได้ไม่ดี
มาดูว่าจะเป็นยังไง
จริงๆมันดังเหมือนกัน
โห
นี่ครับเห็นไหมตัดภาพมาคือตรงเนี้ยคือจริงๆมันจะมีภาพเล่าเรื่องก่อนหน้านั้นที่เนทเดินขึ้นมาตรงในโซนของบ้านบอลนะครับ
โซนนี้
ตรงเนี้ย เนี่ยจะลองสังเกตดิผมจะดิชี้ดูตรงเนี้ยมันก็จะมีซอกให้เข้าไปซึ่งตรงเนี้ย เนี่ยตรงที่ผมวงนี่เห็นไหมเห็นตรงเมาส์ไหมเนี่ยตรงเนี้ยนายซ่อนอยู่ซึ่งถ้าไม่เดินอ้อมเข้าไปยังไงก็ไม่มีทางเห็นแน่นอน
โคตรใหญ่เลยนะครับ
ใช่
บ้านลมคือ โคตรใหญ่
ใช่มันใหญ่จริงๆมันใหญ่ที่มันสนุกนะเอาแบบนี่ที่ผมทำ
ต้องเช็คโซนนี้แล้วก็ไปต่อต้องไปต่อ
mark เอาไว้คือนายมันอยู่ในซอกนี้จริงๆเว้ยแต่เดฟไม่ได้เดินเข้าไปดู เออไม่ได้แม้แบบไม่ได้แม้แต่จะใกล้เลยอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่า ใช่ ระหว่างนี้นะมันนอนผมนอนอยู่เว้ย จะบอกว่าบ้านลมอ่ะถ้ามันมีคนเดินผ่านมันก็จะยวบ บุบบุบบุบหัวผมอ่ะรู้สึกได้ว่ามีคนเดินเว้ยในใจคิดแล้วไอ้นายมันยังมีสองอย่างอย่างแรกเลยคือเฮ้ยไอ้นายทำไมมันยังหาที่แอบไม่ได้วะป่านนี้แล้วอ่ะบ้าไปแล้ว และอย่างที่สองนะก็เลยเนทต้องมา เนทต้องมาแน่นอนแล้วก็เดินแบบยวบยวบยวบซึ่งจริงด้วยเนทมาในโซนบ้านบอลนั่นเองก็แบบทำให้ผมแบบรู้สึกแบบ หัวมันขยโยกแล้วผมก็เนี่ย
มีคนเดิน
พูดไปเลยว่าได้ยินเสียงคนเดินเว้ย เออ
มีคนเดินในบ้านลม
ใช่นี่ลองสังเกตดีๆตรงเนี้ยคือผมพยายาม ผมอาจจะเอาหัวแบบดันที่บ้านบอลนิดนึงมันก็คือจะเอาหัวขึ้นมาหน่อยใช่ป่ะแต่ตอนณเฟรมตอนเนี้ยคือผมแบบเอาหัวให้ติดพื้นไปเลยเพื่อที่แบบมันจะได้แอบเนียนที่สุดใช่และนายมันก็ได้ยินมันก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรกับกล้องเออมันก็ได้ยินเหมือนกัน
โอเค
นี่
ผมเช็คโซนบ้านลมเสร็จไปแล้วนะครับ
ซึ่ง ตรงเนี้ยคือแบบฮามากนี่ซีนนี้จับตาดูดีๆนี่ที่เนทมองเข้าไปอ่ะคือผมแอบอยู่เว้ยคือที่ที่ผมแอบอยู่แต่เนทไม่ได้เดินเข้าไปจำได้ไหมที่ผมบอกว่าที่ผมแอบอ่ะถ้ามันไม่เดินเข้าไปอ่ะ
ไม่มีใคร
มันจะไม่เห็นเลยว่ามีคนแอบอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนี่เนทมองเข้าไปแล้วไม่เห็นนี่ก็เลยทำลูกศรตรงนี้ไว้ว่า จิ้มไปว่าผมแอบอยู่นะเว้ย ใช่
ไม่มีใครจริงๆเพราะฉะนั้น
ใช่
ฝั่งนี้ ปลอดภัยละ ปลอดภัยละไม่ต้องมาดู
ใช่
ทุกคน
แล้วก็ก่อนที่จะเป็นถึงซีนนี้นะก็อันเนี้ยกล้องจะไม่ได้ record เอาไว้แต่ว่าจะมีการเตรียมกับทุกคนว่าเนทก็จะบอก ทุกคนเปิดวอนะ เปิดวอเพื่อที่แบบว่าจะได้ฟังเสียงผมอธิบาย ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ใครที่เอากล้องอัดได้ก็คืออัดตอนนี้ไปด้วยเผื่อ การตัดอ่ะมันจะได้เอาตัดเอามาใช้ในซีนนี้ได้ และที่ฮาไปกว่านั้นเว้ย คือ
ฟังดีๆ
ที่เนทพูดอ่ะ
ผมจะใช้สิทธิ์ ในการปิดโซนทรมโพลี
ผมมาฟังอยู่ เว้ย แล้วไม่รู้ว่าเขาพูดอยู่ข้างๆผมเลย
น ใครที่อยู่ในโซนทรมโพลีน
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไงว่า
คุณมี 1 นาทีที่จะ
เนี่ยเขาพูดอยู่ตรงข้างๆผมอ่ะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงเนทนะได้ยินเสียงเนทผ่านวอลเพราะที่ผมบอกเลยคือมันมีเครื่องทำลมอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงมันดังมากนั่นแหละไม่งั้นอ่ะเนี่ยมาดูฟุตทีหลังนะก็โคตรหาว่าเอ้าพูดอยู่ข้างๆเลยแต่ไม่ได้ยินว่ะ
จะออก
แปลกมาก
ไปหาที่ใหม่ ถ้าใครอยู่ในโซนทรมโพลีน
ใช่
คุณมี1 นาที ผมปิดโซนทรมโพลีนนะครับ
ใช่
เขาปิด
นี่ไงเห็นไหมคืออันเนี้ยผมก็ดีแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเนทอยู่ข้างๆแต่แบบตามนิสัยเนทนะในการหาคือเขาจะปิดไปเลยโซนหนึ่งเหมือนโซนแทมเบอรีที่มันอยู่ไกลที่สุดเขาจะปิดไปเลยโดยที่แบบว่าถ้าเกิดใครแอบอยู่นั้นเนี่ยก็ต้องหาที่แอบใหม่คือเพื่อล่นระยะเวลาในการหาของเขาด้วยนะฉลาดมากๆ My Mate Nate บอกเลย
โซนแทมโพลีนแล้วเนทหรือเปล่า รอดูรอดูรอดู
ใช่
โซนเราน่าจะเป็นโซนเขียว
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าทุกคนก็ได้ยินว่าเนท สั่ง ได้ทีนี้ก็ในส่วนของยากที่สุดแหละเนทเลือก ไปดูในส่วนบ้านบอลจะเรียกว่าง่ายที่สุดก็ได้เพราะว่าที่แอบมันค่อนข้างที่จะน้อยเขาหาไม่ละเอียดด้วยเขาก็เลยหาไม่เจอถ้าเขาหาละเอียดก็น่าจะเจอเพราะที่แอบมันแทบจะไม่มีแต่ในส่วนของสนามเด็กเล่นตรงกลางอ่ะ โคตรเยอะมันใหญ่มากแต่ว่าถามว่าแอบง่ายไหม แอบไม่ง่ายแอบยากเพราะอย่างสังเกตลองดูนะครับผมอยู่ตรงเนี้ยคือมองเดินอยู่ตรงไหนมองไปฝั่งตรงข้ามมันก็เห็นเว้ย มันก็เลยต้องหาที่แอบดีๆใช่อย่างเช่นที่แอบดีอีกที่หนึ่งเลยคือเดี๋ยวดูต่อไป
เนทอยู่ตรงนู้น
เห็นไหมเนี่ยอย่างพี่บอยอ่ะคือเขาอยู่แบบฝั่งตรงข้ามเขาก็เห็นกันไง ที่แอบที่ดีที่สุดของที่อยู่สนามเด็กเล่นตรงกลางก็เลยคือในท่อสไลเดอร์แต่ว่า ท่อสไลเดอร์มีคนแอบแค่คนเดียวก็คือแก๊ปนั่นเองนะครับแก๊ปแอบผมยังแอบเสียดายเลยเพราะว่ามาแอบมาคุยทีหลังตอนที่ ดูไปก่อนดูไปก่อน
เจอแล้ว
ใช่ คือตอนนี้แก๊ปโดนจับได้แล้วก็เลยถามแก๊ปว่าทำไมไม่ลงไปตรงกลางทำไมมาอยู่แค่ปากที่แบบเดินมามันก็เห็นแล้วแก๊ปบอกว่ามันลงไม่ได้ป้ามันลื่น <laughs> ผมก็แบบว่าเข้าใจได้เข้าใจได้ก็เลยแบบ ถือว่าโชคดีไปในการโดนจับคนแรก
คนแรกนะ
ใช่ คนต่อมา คนต่อมาเอ็มไม่เลย เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงเดี๋ยวลองสังเกตดูดีนะครับ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นสไลเดอร์ยาวเว้ยไอเอ็มอะตอนแรกอะแก๊ปเล่าให้ฟังว่าเอ็มมันจะเข้าไปอยู่ในสไลเดอร์แต่ตัวมันใหญ่ แล้วมันก็ลื่นมันก็เลยเข้าไปไม่ได้แล้วเวลามันแอบหมดแล้วมันก็เลยมานอนตรงนี้นั่นแหละอันนี้คือในส่วนของเอ็มเลย
เอ็มเจอแก๊ป
ใช่อยู่ขางๆกันเลยนะครับแก๊ปกับเอ็ม
พวกคุณต้องไปรวม้ เอ็มอยู่เมื่อกี้ โดยที่ผมไม่ต้องลงเอง
สังเกตว่า จะบอกว่าในการแข่งขันหรืออะไรของทีมเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะจริงจังทุกเกมเลยนะผมใช้คำนี้เลยว่าจริงจังทุกเกม ที่เนทเหงื่อแตกเยอะขนาดนี้เพราะว่าเวลาเขาน้อย1
โอเค
ชั่วโมงเขาหา8คนเขาวิ่งเว้ยเขาวิ่งตลอดเลยเขาแทบไม่พักเลยอะแล้ว เราไปเล่นตอนห้างปิด มันไม่มีแอร์ครับ <laughs> มันก็เลยร้อนเหมือนแบบอยู่ในแบบห้องแบบห้องซาวน่าเลยอะ
ลงมาเลยเร็วๆนะผมนับอยู่
ใช่นี่ไง เนทฉลาดมากถ้าเกิดว่าเนทเขาลงไปเองอ่ะเขาจะเสียเวลาในการที่แบบก่อนจะเดินขึ้นมาเขาก็เลยให้แก๊ปกับเอ็มในการลงสไลเดอร์ยาวเพื่อที่จะมีใครหรือเปล่า
เอ็มจะเอาที่อยู่ลึกกว่านั้นอีก
ใช่
อุ้ย
นี่ไง
โอเค
ใช่ <laughs> ตัดแก๊กนิดนึงนะพี่แห้ง
ไปดู
ใช่
สีแดงเสร็จแล้วผมเจอคน
นี่ไงก็ผมถึงบอกนะครับว่าไอโซนของในส่วนของบ้านบอลอ่ะไอ้ด้านบ้านสามเด็กเล่นอ่ะ มันก็ติดกันถ้าขึ้นไปแล้วมันก็เห็นได้ง่ายก็เพราะฉะนั้นใครที่ แอบในส่วนของสนามเด็กเล่นตรงกลางก็จะทยอยโดนจับได้กัน
ไอ้
อย่างเพียวเนี่ยก็โดนจับได้
โคตรเท่
นะครับ
ไม่
แต่ที่แอบของเพียวไม่ดีอ่ะบอกเลยแบบ ใช้หัวเยอะๆเพียวจริงๆที่แอบไม่ work ว่ะเนอะ
โอ้ยจะดูข้างๆเพียวนะสนาม
ไอ้นี่เมื่อยไอ้นี่เมื่อยมันนี่มันแอบอยู่ในรูนี้แหละที่ผมบอกอะว่าข้างกำแพงที่ผมชี้ให้ดูอะมันแอบมันหน้ามันเมื่อยมันเมื่อย
ตอนแรกผม
ไอ้นี่นี่คือแบบตัวเขาเล็กไงไปแอบอยู่ใต้ซิงค์เว้ย ตัวเขาเล็กอะแต่ถามว่าผิดกติกาไหม อันนี้ไม่ผิดอันแรกไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกันต่อไป
จนโอ้โหตรงนี้คือ
ใช่มันใหญ่มาก
อยู่ในนี้ไหมโอเคปลอดภัย เจอพี่
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกครับที่มาเจอพี่แห้งอีกก็คือว่ามันอยู่ใกล้ๆกันละแวกเดียวกันนะมันก็เลยแบบทยอยโดนจับไป
ได้
พร้อมๆกัน
มาจากถุงเท้าเหรอเนี่ย
ผมไม่เห็น
ที่ได้ยินบอกว่าเพียว
<laughs> ตอนนี้ก็คือว่า เนทได้ไม่จริงเว้ยจริงๆจริงๆเกมที่เราเคยเล่นกันมานะ เวลาโดนใครโดนจับได้เนทเขาจะบอกว่ามีคนจับได้แล้ว จับได้กี่คนแล้ว แต่วันนี้เขาไม่วอบอกไอเราก็สงสัยนอนอยู่นานมากเฮ้ยป่านนี้แล้วยังจับใครไม่ได้อีกเหรอวะก็เลยวอไปถามว่า มีใครโดนจับบ้างก็ได้คำตอบว่าเป็นเพียวพี่แห้งแก๊ปแล้วก็เอ็มที่โดนจับได้นะครับ
พี่แห้งแก๊ปไม่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่า
<laughs> ขำมาก
อันไม่ไหวแล้ว
นี่แล้วที่ขำกว่านั้นเว้ยไอเนี่ยคือก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมจะวอไปถามอ่ะไอ้นายอ่ะวอไปถามประมาณ 4-5 รอบว่า เวลาจะหมดยังครับเวลาจะหมดยังครับเวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วครับไอเราก็สงสัยว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะทำไมมันต้องวอถามเวลาว่ายังไงไหนมาดิมาบอกความรู้สึกหน่อยดิ เจ้าตัวมาแล้วนี่ป้ากำลังถ่ายคลิป
เฮ้ย
react
เหรอ
ของในส่วนของการเล่นซ่อนแอบเป็นไงโดนจับคนแรก
เสียใจดี
เสียใจป้าบอกแล้วว่าให้ลงไปลึกๆทำไมไม่ลง
มันมืด
<laughs> มันเมื่อยแล้วมันก็ลื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่โอเคไปเดี๋ยวป้าถ่ายคลิปต่อก่อนอย่าเพิ่งกวนบ๊ายบาย
นี่สวยไหมสวยไหม
โอ้โหดู นี่วาดเองเหรอ
วาดเอง
โอ้โห นี่ศิลปะหรือศิลปะ
ศิลปะ
โอเคโอเคสวยมากเยี่ยมมากไป
บ๊ายบาย
ได้เวลาบ๊ายบายคุยกันต่อนะครับก็ไอส่วนของไอ้นายตอนนี้มันปวดขี้จริงคือแบบมันวอหลายรอบมากว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นว่า <laughs> มันบอกมันไม่ไหวแล้วมันจะยอมไปเข้าห้องน้ำไปดูต่อ
ผมจะออกไปขี้แล้วไม่ไหวจริงๆเขาหาเจอก็ต้องหาเจอ
นี่แหละคือมันจะยอมแพ้เลยอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ขี้ตรงนั้นแน่
ใช่ และคนต่อไปก็เรียบร้อยครับ บิ๊กบอยนั่นเองโดนจับได้คนต่อไปอย่างที่ผมบอกไงว่าในส่วนของสนามเด็กเล่นอ่ะมันก็อยู่ใกล้ๆกันละแวกเดียวกันมันก็โดนจับได้เหมือนกัน มันโดนจับไล่ๆกันอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
มองนะ
ใช่ ดูเหงื่อเนี้ยตอนนี้คือแบบมันร้อนนะเว้ยแล้วเขาวิ่งจริงๆนะเว้ย
เจอกี่คนละ ห้าบอยกับคน 18 นาที
ใช่
ต้องวิ่งต่อ
เนี่ยตอนเนี้ยที่เขาบอกเหลือ38นาทีจริงๆอ่ะคือคลิปอ่ะมันตัดค่อนข้างเร็วแต่ว่าช่วง20นาทีแรกอ่ะเนทหาเจอ5แบบ5คน ถือว่าเก่งมากนะคือคนอยู่ในโซนเดียวกันและคิดดูอ่ะ ตอนเนี้ยคือมันตัดชึบมาเหลือ15นาที คือณ38กับ15มัน20กว่านาทีอ่ะคือตอนนั้นเนทวิ่งไม่หยุดเว้ยหาไม่เจอและภาพมันก็เลยไม่มีอะไรไงก็เลยไม่ได้ตัดลงมา
หาใหม่มาแล้วตอนนี้ตะคริว
ใช่ ผมถึงบอกไงว่าผมก็ไม่รู้เวลาไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ไม่มีนาฬิกาไม่รู้ว่ามันผ่านไปเท่าไหร่วอไปถามก็ไม่มีใครบอก ไม่รู้จะเงียบกันทำไมนะไอเราก็สงสัยวอเรามีปัญหาป่ะแต่ไม่มีปัญหาหรอกคือ
กิน
เขาหายเจอ
แล้วมันเมื่อยมาก
มันแบบทั้งหมดทั้งตะคริวอะดูดิ
เนี่ยคือแบบเนี่ยคือที่แอบผมแบบมันไม่ใช่นอนพอดีตัวนะผมต้องนอนหดขา โคตรเมื่อยบอกเลยโคตรเมื่อย
ปวดขี้มากแต่เราก็ห
ไอ้นี่ก็ เหมือนแบบปวดจัดแล้วก็ทนได้ ก็ทนไป
ายเจอเดี๋ยว10 นาทีเขาตอบ
โอ้
ใช่
กอล์ฟ
เนี่ยดูคือเขาวิ่งจริงๆเว้ยมันแบบ
ผมรู้สึกว่า ผมเช็คชื่อหมดไปแล้วนะ
ดูเหงื่อดิ เนี่ยดูเหงื่อดิ คือแล้วดูเสื้อ มันซกทั้งตัวบอกเลย
เหงื่อแตกแบบ
เสื้อเนี่ยอย่างที่เขาบอกอ่ะเหมือนเขาเล่นน้ำอ่ะเพราะห้างไม่ได้เปิดแอร์มันปิดแล้วเราเล่นกันตอนคืนนะตอนนี้ประมาณ5
ดูเหมือนว่าผมเล่นน้ำ หาไม่เจอ
ทุ่ม น่าจะ5 ทุ่มได้
เขาต้องอยู่นี่แน่ คือ เหลือไม่กี่ที่นะ
ใช่ นี่ครับ
แต่ว่า เลย
ได้
ต้องเปลี่ยนโซน
เรื่อยๆ
จะปิดโซน
ทำวอเสีย
สีน้
ใช่คือตอนนี้คือประกาศปิดโซนแล้วคนที่เหลืออยู่
สีน้ำเงินทันทีเปลี่ยนเลย
ก็มีผม พี่ชาร์ปแล้วก็นายพี่ชาร์ปซวยก็เลยต้องโดนเปลี่ยนแต่ อันนี้เห็นไหม คือภาพมันตัดออกเร็วคือพี่ชาร์ปไปแอบในที่ที่มันผิดกติกานะครับ คือเขาไปแอบในประตูห้องพนักงานด้านหลังของสไลเดอร์คืออันนี้คือผิดกติกา ถือว่าไม่ชนะฟาว
คือตอนนี้ถ้าเล่นเกมเป็นวงใช่ไหมเราจะปิดโซนแทมเปอรีนโซนเด็กโซนน้ำเงินเขียว
ใช่ผมว่าอธิบายว่าที่ผม ฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อนนะว่าผมพูดว่าอะไร
มันก็เหลือโซนชมพูชมพูขาวกับโซนบ้านบอล
ใช่
ถ้าเป็นแบบเกมเหมือนอย่างเอเปกอย่างเงี้ยคือแบบเราอยู่ในวง
ใช่ เหมือนแบบผมอยู่ในวงที่แบบสบายอ่ะ
บอกเลย รอด
มันรอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเนทมาหาแล้วแล้วเขามั่นใจว่าที่เนี่ยไม่มีใครหาแล้วในโซนของใกล้เคียงอ่ะ มันโดนจับทุกคนแล้ว เขาก็เลยแบบว่าเขาก็เลยยิ่งชะล่าใจว่าโซนบ้านบอลไม่มีแน่นอนซึ่งโซนบ้านบอลมีทั้งสองคน
เป็นทีมสุดท้ายเป็น
ใช่
ว่า
ภาพตัดมาอันนี้เลยโคตรฮาเว้ยไอ้นายมันเข้าใจผิดสมองมันอ้อง โซนบ้านบอลเขาจะเรียกว่าโซนบ้านบอล แต่โซนน้ำเงินเขียวอะไรมันจะมีชื่อโซนของมันไอ้นายอ่ะคิดว่าไอ้ตรงบ้านบอลมันสีน้ำเงินเยอะมันคิดว่าโซนบ้านบอลคือสีน้ำเงินมันก็เลยเปลี่ยนที่แอบซึ่งเปลี่ยนที่แอบมันเป็นยังไงจำกติกาที่ผมบอกได้ไหม มันฟาวนะครับนั่นแหละนายก็เลยฟาวไปอีกคนนึงพี่ชาฟาวนายฟาวเหลือผมคนเดียว
เหลือแค่นิดเดียวแน่
ใช่ทีนี้ก็ไม่มีอะไรหมดเวลา
6 ชั่วโมงดู ขอพูดอันนี้ก่อนเราประกาศแพ้นะ เล่น
<laughs> เนทพยายามอธิบายนะคือแบบโอ้พยายามแบบ นิดนึงนิดนึงให้เขาแบบอันนี้นิดนึงก็ในคลิปมันแบบนี้เขาก็จะดูนะเดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่า
6 ชั่วโมงนะแย่ เสียง
ใช่ตอนนี้แบบพอหมดแล้วผมก็วิ่งออกไปเลยนี่ตอนเนี้ยคือแบบ
โอเคแล้ว
นายบอกว่าเปลี่ยนที่มันคือฟาว
ก็พอผมถามอีกครั้งหนึ่งว่า
เดี๋ยวเรามาฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่ง
คุณโซนเขียวใช่ไหมปุ๊บผมก็วิ่งมาอยู่ตรงโซนขาวนี่เลย เพราะว่าขอบมันเขียว
ใช่
ถามดูหน้าเพียวอะไรผิด
ใช่ใช่
เราบอกกติกาตั้งแต่แรกว่า
ไหมผิด
ใช่
ตรงเนี้ยก็เรียกบ้านบอล
ใช่เพียวบอกถูก
ถ้าข้างนอกคือโซนขาวส้ม ข้างนอกคือตรงนี้
ใช่
โอเคฉะนั้นนายผิดกติกาโอเค
ผิดกติกา
ผิดกติกา
เราไปอากอฟ
นายผิดกติกาครับผม
นายพี่
ได้
กอล์ฟ
หน้าเสียเลยอ่ะ <laughs> หน้าเสียอุตส่าห์แอบได้ปวดขี้ก็ปวดเว้ยแต่ผิดกติกาวู้เซ็ง
ไหน
นี่ผมก็อยู่ข้างบน
ไม่
นี่คือตอนเนี้ยก่อนที่ภาพจะตัดมาภาพเนี้ยนะคุยกันก่อนกันเดินมาว่าแบบว่าเอ้ยผมแอบอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถามเฮ้ยคุณเปลี่ยนที่หรือเปล่าคุณแน่ใจไหมบอกผมแน่ใจผมไม่ได้เปลี่ยนที่แน่นอนผมอัดไว้ตลอดเวลา
ข้างในนั้นอ่ะ
นี่ไงนี่ก็เลยบอกว่า
ผมยืนตรงนี้
<laughs> ใช่ที่เขาพูดอะถูกต้องเลย
และผมถ่ายแต่ผมไม่ได้เข้าไปผมแค่เดินตรงนี้
ได้ไงดูที่ภาพ ใช่เขาไม่ยอมเดินเข้าไปเพราะเขาชะล่าใจคิดว่าไม่มีใครแอบแน่นอน
และถ่าย นี่คือที่เดียว ที่ไม่ได้เช็คตรงนี้
ใช่ คือจริงๆคลิปมันจะต้องรีบตัดกระชับให้มันเร็วแล้วแต่พี่ชาร์ปอย่างที่ผมบอกจำได้ไหมครับห้ามแอบในห้องน้ำและในห้องที่ประตูมันเปิดไปสำหรับพนักงานหรืออะไรซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันต้องเปิดประตูและพี่ชาร์ปเข้าไปแอบในนั้น ซึ่ง คืออะไรครับ8ผิดกติกาก็คือไม่ชนะนะครับพี่ชาร์ปกับนายผิดกติกา ใช่
ชาร์ปกอล์ฟคือรอดเพราะ
ใช่ทีนี้ก็จริงๆมีการถกเถียงก่อนหน้านั้นว่าพี่ชาร์ปผิดกติกาไหมเขาก็ให้เหตุผลว่าก็คุณให้เปลี่ยนโซนผมก็เลยต้องรีบไปแอบแต่ใช่แต่ถ้าเกิดรีบไปแอบแล้วคุณก็ต้องได้แอบในที่ที่มันถูกกติกาด้วยไม่ใช่แบบรีบเข้าไปแอบในห้องแบบนั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่เช็คมันมีมุมกล้องด้วย
ใช่ ดีครับแบบหน้าผมภูมิใจมากคือแบบ ชนะนะโว้ยชนะนะโว้ย
ใช่งั้นอันนี้
ใช่
เล่นใหญ่ เวสเกตเลย
นี่แหละครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับอย่างที่ผมบอกครับผม จริงๆอะถ้านับนะคือผมเป็นคนเดียวเว้ยที่ชนะในเกมวันนี้เพราะอีก2คนนายกับพี่ชาร์ปทำผิดกติกานะครับโอ้โหและนี่แหละครับคือเบื้องหลังจริงๆนะครับในการทำงานของพวกเรานะครับเล่นจริง แอบจริงดูเนทเป็นดูเนทได้เหงื่อเยอะขนาดนั้นเสื้อเยอะเสื้อแบบเปียกขนาดนั้นแต่ละคนแบบ feel เล่นจริงนะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำตรงนี้อีกทุกคนให้ทุกคนได้ฟังเลยนะครับว่าพวกเราไม่ได้ make นะครับเราไม่ได้เตรียมกันเราแข่งกันจริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ครับก็มาเปิดเผยรายละเอียดของคลิปซ่อนแอบโคตรเทพนะครับผมในสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมกา harborland เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม ส่วนถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าเอาแบบว่าผมจะแบบมาเปิดเผยความจริงมาพูดเบื้องหลังให้ฟังว่า คลิปไหนเป็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะครับว่าชอบ คลิปไหนหรือว่าอยากให้เปิดเพื่ออยากให้ผมเปิดเผยความจริงคลิปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ react ให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
Check this out.